วันนี้จะพาไปรีวิวร้านต่อไม้นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ได้มีโอกาสหยุดพักเพื่อรับประทานอาหารเช้า และอยากที่จะแนะนำก็คือกาแฟของร้านนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นกาแฟดริปเนาะ กาแฟนี้จะมีความพิเศษก็คือเขาจะให้ลูกค้านี่สามารถที่จะทำการดริปกาแฟเองนะคะ และถ้าใครทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการแนะนำทุกขั้นตอนให้เราทำนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่แอดทำการดริปกาแฟทานเองนะคะ นี่ค่ะกาแฟก็หยดแล้ว ความพิเศษของกาแฟของร้านนี้ก็คือจะมีเขาจะใส่ชาไปด้วยเนาะ ก็เลยเวลากาแฟทานมาเนี่ยก็จะมีผสมของกลิ่นชาลงไปด้วยนะคะ รับรองคุณได้ดื่มกาแฟถ้วยนี้คุณตื่นแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปรีวิวบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เราก็เดินทางมาจากบ้านยายเที่ยงนะคะ เขายายเที่ยงเนาะ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และก็เดินทางไปที่ถนนหมายเลข สองสี่ เพื่อจะเดินทางกลับไปจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเรา ร้านตอไม้นี่ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเลยนะคะ เป็นร้านใหญ่มาก ก็จะมีการตกแต่งที่สวยงาม อันนี้กำลังเดินเข้าไปในร้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็คือกาแฟของเขานี่น่าจะมีคุณยายถือกาแฟให้นะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าทุกคนไปอย่าลืมสั่งนะคะ แล้วก็จะมีขนมที่เขาทำการทำเองของร้านเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าใครไปร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน การตกแต่งร้านก็จะเป็นสไตล์เหมือนคันทรีเหมือนเมืองนอกนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีพวก เอ่อ เขาพวก เขาสัตว์หรือจะมีพวกลักษณะเป็นไม้ๆตกแต่งสวยงาม และว่าตอนนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศภายในสวนซึ่ง เขาตกแต่งได้สวยมากเหมือนกับว่าเรากำลังเดินทางเข้ามาในสวนเลยนะคะเห็นไหมคะ โอ้โห ดูสิคะ มีน้ำตกชุ่มชื้น แล้วก็ยังมีที่จะเลี้ยงใหญ่โตเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาข้างในลึกๆนะคะ อ่ะ ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่า เราควรจะหยุดพักใช่ไหมเนี่ย ใช่เลยนะคะ ถ้าใครผ่านมาถนนหมายเลข สองสี่ ร้านนี้คือคำตอบแน่นอนค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าท่านมาเนี่ยมีมุมถ่ายภาพเยอะแยะเลย แล้วก็จะมีในโซนของน้ำตก แล้วก็จะมีแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิงช้าเหรอ ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยรังนกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะคะ ท่านก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้ แล้วก็จะมีโซนของ บ้านบนต้นไม้ด้วยนะคะ ก็คือสำหรับเด็กๆเนี่ย ถ้าอยากที่จะ มาเล่นนะคะ ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ทานอาหารก็สามารถมาได้เลยนะคะ แล้วยังมีแบบว่าที่สำหรับให้เราถ่ายภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนเนาะ แอดกำลังจะเดินขึ้นไปบ้านต้นบนต้นไม้นะทุกคน จะพาไปดูว่าข้างบนน่ะมีอะไร เราก็เจอบ้านบนต้นไม้แล้วนะคะ แล้วก็จะหาบันไดปีนขึ้นไปนั่นแหละค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ บันไดก็แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยแน่นอน ถ้าจะพาบุตรหลานขึ้นมาชมบ้านบนต้นไม้นะคะ ข้างบน ข้างบนน่ะ เขาจะมีห้องนะคะ มีห้องให้สำหรับคนที่จะมาถ่ายรูป แล้วก็มี accessory หรือฉากประกอบเยอะแยะเลยนะคะ ไปดูข้างในซิ ไปดูข้างในซิ เหมือนที่แอดพูดไว้หรือเปล่า และนี่ก็คือวิวที่เรามองลงไปข้างในบริเวณร้านนะคะ ก็จะเห็นว่ามีต้นไม้จัดตกแต่งสวยงามทีเดียว แล้วก็จะมีดอกไม้ประดับนะคะ นี่ค่ะข้างในนะคะ ข้างในบ้านเป็นแบบนี้ละค่ะ ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ นี่ก็จะมีม้านั่ง ถ้าใครอยากมานั่งชิลๆนะคะ พักร้อนหรือพักเบรกในขณะเดินทางก็สามารถมาร้านนี้ได้ค่ะ และอาหารก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเนาะ จะเป็นซอสเซจนะคะ กับสลัด แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ สำหรับอาหารไทยก็สั่งเป็นกระเพราทะเลค่ะ และแอดก็พลาดไม่ได้นะคะ คือลองทำการดริฟกาแฟนั่นเอง นี่ก็เป็นชื่อของร้านและก็สัญลักษณ์ค่ะต่อไม้กาแฟสดและอาหาร หลังจากนั้นนะคะ ถนนข้างๆท่านสามารถที่จะแวะไปชมหุ่นเหล็กโคราชได้นะคะ ถ้าใครจะพาลูกหลานมาเที่ยวแถวจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็เป็นจุดที่แอดรีวิวนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์นะว่าท่านเคยไปหรือยัง สถานที่ที่แอดไปรีวิวครั้งนี้ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ มีกำลังใจทำวิดีโอต่อไป